คำเตือน ในคลิปนี้อาจมีภาพและเสียงที่ไม่เหมาะสม ผู้ชมอายุน้อยกว่า 18 ปีไม่ควรรับชม นะจ๊ะนะจ๊ะ
เอาละครับ ก็ขอสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ เหมือนเดิมครับ อยู่กับผมนายทีซีนะครับ ในรายการ TEEZY's Game Channel นะครับ ก็มาเปิดกล่องกันอีกแล้วนะครับ ไม่ได้เล่นเปิดกล่องอย่างเดียวครับ <laughs> นั่นแหละ รอบนี้พิเศษนิดนึงครับ นี่ครับ เห็นออร่านั่นไหม <laughs> นะครับ ก็เดี๋ยวต้องขอบอกก่อนนะว่าคลิปก่อนหน้านี้เนี่ยคือมันเป็น patch เก่านะครับ และคลิปนี้แม่งก็จะกลายเป็น patch เก่าเหมือนกัน คือผมค่อนข้างอัพช้านะครับ ก็ดองคลิปอยู่นะครับ ก็ ไม่เป็นไรช่างมาเถอะ ก็ดูเฉยๆแล้วกันนะครับ คือตอนนี้เนี่ยมันเป็น patch ใหม่นะครับ แล้วทีนี้เนี่ยมันก็มีอะไรใหม่ๆนะครับ อย่างด่านนะครับ ด่านชื่ออะไรนะรูท69นะ <laughs> มันไม่มี มันมีไหมวะ มันอยู่ไหนก็ไม่รู้ ไม่มีนะ มันต้องลองเล่นนะ มันชื่อด่านรูท66นะครับ แต่ผมจะเรียก69นะ <laughs> แล้วมันก็จะมี skin ใหม่ๆหลายๆตัวนะครับ อย่างของเดว่านะครับ เอ้ยเดี๋ยว อันนี้มาไงวะเนี่ย มาไงก็ไม่รู้ นี่ นะครับ เป็น Legendary ของเดว่านะครับ 2 อัน ก็ Legendary ใหม่ก็เป็น2สไตล์เลย ไม่เหมือน skin Legendary เก่าๆนะพี่มันจะคล้ายๆกัน ทำไมผมได้ของว่ามันน่าจะแจกปะหรือยังไงวะ ทำไมได้ของมาได้แบบงงๆเหมือนจะแจกให้หรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับ เหมือนได้สเปรย์ฟรีมา3ตัวนะครับ สเปรย์เดว่า ได้อะไรนะ ได้ไอ้นี่ คันที่เจล ไม่รู้แจกหรือเปล่า งงอยู่ แล้วก็แมคครี แล้วก็เมอร์ซี่ ไม่รู้แจกหรืออะไรยังไง เอาไว้ว่าช่างมันเถอะนะครับ ก็จะมี skin ใหม่มานะครับ ก็จะเป็น Legendary ของตัวที่ยังไม่มีนะ ตัวที่มีแล้วก็ เอ้ยเดี๋ยวนะ อันนี้ใหม่ปะเนี่ย ตัวที่มีแล้วก็มีอีกหรือเปล่าวะ ผมก็ไม่รู้อะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวไล่ดู skin legend ของแต่ละตัวนะครับ ก็ ไม่รู้สิ อันนี้ ชุดมันก็สวยนะ แต่หน้ากากมันยังไงไม่รู้แหมโชว์สะดือด้วยตัวเธอ อันนี้ผมว่าอันนี้สวยกว่านะครับ ค่อนข้างโอเค เกนจิมีไหม เกนจิยังไม่มีนะครับ ฮันโซ ฮันโซเหมือนเดิม ไม่มี มันมีเยอะแล้วเดี๋ยวนะข้ามจังแรดไปได้ไง จังแรด นี่ไง เจสเตอร์นะครับ skin ตัวตลก ก็เป็น skin ที่มาใหม่นะครับ รู้สึกว่าจะมีแค่ legend ป่ะ epic ไม่น่ามีนะ ลูซิโอ อันนี้มีมานานแล้ว skin อะไรก็ไม่รู้ แมคครี อันนี้ skin เก่านะครับ ถ้าจำไม่ผิดนะ เก่าหรือใหม่วะ ไม่รู้อะจำไม่ได้ แต่อันนี้เหมือนจะเป็น skin ใหม่นะ เหมือนยังไม่เคยเห็น เหมือนเป็นจอมโจรอะไรสักอย่าง น้องเหมย น้องเหมยไม่มี น้องเหมยมี skin เก่า เมอร์ซี่ ก็ skin เก่านะครับ ไม่มีใหม่ ฟารา เราจะโฟกัสแค่ Legendary นะครับ ไม่มีครับ ริปเปอร์ นี่ไง อันนี้ skin ที่ คลิปที่แล้วว่าที่ผมเปิดมาแล้วมันเป็นแสงวับวับ ตอนนี้ก็อัปเดตให้เห็นแล้วนะครับ ก็เป็น skin แบบที่เห็นหน้านะ อันนี้จะได้จาก Origin Edition นะครับ นี่ก็ skin เก่า เอ้ย อันนี้ใหม่ปะเนี่ย ไม่เคยเห็นเลย Nevermore เรียนฮาร์ด ไม่รู้ใหม่ไหม ไม่แน่ใจ รถหอก นี่เลยครับ เอ้ย อันนี้เก่านะ แต่ผมอันนี้คิดว่าอันนี้น่าจะใหม่ ก็แพทใหม่ผมยังไม่ได้เล่นอะไรเลย ทหาร69ไม่น่าจะมีอะไรใหม่นะ อันนี้เป็น skin ที่ได้จาก Origin Edition นะครับ ไม่หล่อเลย มาถึง Origin Edition ขึ้นไปนะ เพื่อนผมเพิ่งได้น่าจะ skin นี้นะแม่งตัวเป็นสเมิร์ฟเลย <laughs> สีมึงนี่นะ <laughs> ไอเซโร่แหละลุงต๊อบจอนรู้สึกจะมีนะ นี่เลยนี่เลย สวยงามสวยงาม เป็น skin โจสลัดเลย อันนี้ได้เป็น skin เก่านะ เทเซอร์ไม่น่าจะมีแล้วแหละมันมีเยอะแล้ว มีตั้ง4 skin ละ5ด้วยซ้ำนะผมมีแล้ว1อันนี้จะเป็น skin ของ Origin Edition ก็ใส่แว่นดำ ก็โอเคอยู่ Widowmaker ไม่น่ามีอันนี้เป็นของ Pre-order นะครับ ซึ่งผมไม่ได้นะเพราะผมไปซื้อเว็บข้างนอกนะครับ ก็ไม่เป็นไรครับ วินตันมีไหมเนี่ย น่าจะใช่นะ <laughs> แหม ผมไม่แน่ใจผมไม่ได้ดูตัวนี้ด้วย ไม่ค่อยได้เล่นเลยตัวเนี้ย แต่มันเป็นแท้งที่เล่นง่ายนะ แต่มันไม่ค่อยถึกเท่าไหร่มันก็ถึกอะแต่ ผมว่าตัวอื่นถึกกว่า อันนี้ skin เก่าหรือใหม่วะ ทำไมมึงแว้นยังเลยเนี่ย เซนยัตต้ามีไหม ฟาโลนี่น่าจะมานานละไม่น่ามีใหม่นะครับ เก่าหมดเลยมีเทพลากับ ซันยัตต้า อ่ะ ช่างมันเถอะ ก็เดี๋ยวเราจะเปิดกล่องกันเลยนะครับก็เดี๋ยวเรามาดูกันว่ากล่องแรกที่เป็น legend เนี่ยเราจะได้ legend ใหม่ไหม นะครับกล่องนี้ได้ก่อนอัพ patch นะครับ กล่องเป็นกล่องเก่า ถ้าสมมุติว่ามันได้ skin ใหม่เนี่ย แสดงว่าในกล่องเนี่ยมันไม่ได้กำหนดมาแต่แรกว่าใครจะได้อะไรมันจะไปสุ่มมาอีกทีหนึ่งนะหรือว่าอันนี้ก็ไม่แน่ใจนะครับแต่ว่าช่างมาเถอะแม่งเปิดเลยแล้วกันนะครับเป็น legend แน่ๆหนึ่งอันครับ legend กับ rare ครับ โอ้โห <laughs> เออ เลย <laughs> legend เป็นเงิน500อ่ะโอเค
I think, therefore I am.
เสียงของเซนยต้านะครับ
I think,
เฮ้ยกูจะด
therefore I am.
ูเดว่ามันเลื่อนไม่ได้ เป็นท่าโพสนะครับ หัวใจ โอเคอยู่ อันนี้เป็นแรนะครับแล้วก็ อันนี้ซ้ำ ผมได้เมื่อไหร่วะ ผมว่ามันไม่ได้แจกแน่เลยไอ้เนี่ย ซ้ำนะครับได้บวก5กล่องถัดไปเป็นแรนะครับ เดี๋ยวว่าเราไปดูท่าโพสกัน ก็คงท่านี้ครับสวยกว่าน่ารักกว่า แล้วก็เซนยัส
We are in harmony, I think.
มีอันเดียวก็ใส่เลย
Therefore I am.
แล้วก็เมื่อกี้เป็นเลเจนด์เป็นเงินนะครับเงินผมได้มีเยอะละ เดี๋ยวก็ดูแล้วกันว่าจะซื้ออะไร ยังไม่รู้นะครับ อาจจะเป็นเมอร์ซี่หรือเปล่า แต่ก็ไม่รู้เมอร์ซี่ skin ไหนไหนสวย จริงๆนี่ก็สวยนะ เดี๋ยวไว้ดูอีกทีน้องเหมยผมก็ได้ไปละถึงแม้จะไม่ใช่สีส้มก็เถอะ ไม่เป็นไรมันก็สวยเหมือนกัน อ่ะเดี๋ยวเปิดก่อนนะครับ ได้ rare นะครับ rare หนึ่งแน่ๆอาจจะมามากกว่านั้น rare หนึ่ง common 3ครับ ไม่ซ้ำ แหมเกนจิมึง ตัวแดงมาเลยมันกลัวไม่เด่นนี่ไง skin เป็น rare นะครับ โอ้ยเลื่อนยากจังว่าดูอันซ้ายสุดเนี่ย มันเลื่อนยากเหลือเกินครับเมาส์ผมอยู่ซ้ายสุดแต่มันไม่ให้ดูเว้ยโอ้โหไม่ต้องเลื่อนเป็นสเปรย์ของโรดฮอกนะครับ ดูแค่นี้แหละ
Hey, listen up.
เสียงของลูซิโอนะครับแล้วก็ สเปรย์ของน้องเหมยนะครับ โอเคน่าจะน่ารัก แรกแล้ว <laughs> แหม เกนจิคงไม่ใส่นะเพราะว่ามีโคมแล้วนะครับ สีแม่งเด่นเกิน ลูซิโอ
Turn it up in my headphones. Hey, listen up. Give yourself to the rhythm. Hey, listen up.
ก็คงใช้อันเก่าไปก่อนน้องเหมย อันนี้ดีกว่าอันเดิมดีแล้ว รถหอก อันเดิมดีแล้วครับ กล่องที่3ครับ เรามี6กล่องนะอันนี้ไปละ3กล่องโห วันนี้ดวงไม่ดีเลยว่ะ ได้แรอันเดียว อันนี้เป็นอ๋อ player icon ของเกนจินะครับคงไม่ใส่อยู่ดี เป็นสเปรย์ของแบทชั่นแบตตันแบทชั่น โว้ย เลื่อนดูอันนี่ยากจังเลยโว้ย
Hit me.
ไม่น่าจะใส่อยู่ดี อันนี้เป็นสเปรย์ของ Reaper นะครับก็เป็นร่างที่ผมให้ดูนั่นแหละนะเป็น skin เอ้ยแม่ง <laughs> ตายตัวนี้ไม่ขยับได้ เป็น skin ของ Origin Edition ขึ้นไปนะครับ ก็ยังเป็น rare อยู่ดีกล่องถัดไป อยู่สเปรย์ นี่เลย โอ้อันนี้สวยกว่า ทำไมผม เหมือนเห็นอะไรหลายๆอย่างมันได้มาแบบงงๆวะ มันอัปเดตแล้วมันอะไรสักอย่างมันผมงง มากเลย
Turn it up in my headphones.
ผมคิดว่ามันน่าจะปลดอะไรให้ผมหรือเปล่าวะ ของ Hearthstone ก็ยังไม่ปลดนะ แต่มันได้อะไรก็ไม่รู้หลายๆอย่าง ยังงงอยู่ช่างมันได้มาฟรีก็ดีแล้ว อย่าไปสนใจมาก อ่ะ กล่องที่4ครับ โอ้ ดวงไม่ดีเลยครับวันนี้จริงๆ สเปรย์ Tracer เดี๋ยวค่อยไปดูครับ แต่คิดว่าน่าจะสวยสุดตอนนี้
<laughs> Expert craftsmanship.
เสียงของลุงต๊อบจอน เสียง skin ของวินตัน อันนี้ของซายาของอีทอมถึก สเปรย์นะครับ กล่องถัดไปได้ลุ้นแล้วเป็น epic Reaper เมื่อกี้สเปรย์ไม่ได้ดูเนาะ อันเดิมดีแล้วครับ ต๊อบจอน
Sometimes you just have to. <laughs> Expert craftsmanship.
ใส่เลยแล้วกัน Tracer นี่ไงเสียง เอ้ยไม่ใช่เสียงสเปรย์ แต่จริงๆอันนี้ก็สวยนะ รีคอร์ เป็น นั่นแหละ patch ใหม่นั่นแหละครับ เป็น movie ก็ใส่แล้วกันนะ สีเขียว ไม่ค่อยสวยเท่าไหร่หรอก แต่มีก็ใส่ไปก่อน ซาย่า ใส่เลย มา กล่องที่5ครับ epic โอ้ epic 2เลยว่ะ เป็น epic เงิน1นะครับ 150 ทำไม ถึงแม่งดวงดีแต่แม่งก็ได้ของกาก อันนี้เป็น emote เหรอ เดี๋ยวค่อยไปดู สเปรย์ของเรียนฮาร์ด สเปรย์เป็นตัวมันเอง ได้โอ้ย อันนี้น่าจะโอเคอยู่ครับ สเปรย์ของริปเปอร์ โอ้ กล่องสุดท้ายก็เป็นแร ไม่ได้ลุ้นเลย ผมรู้สึกว่า กล่องสีอะไรเนี่ย มันจะได้ของสูงสุดแค่สีนั้นหรือเปล่า ผมไม่เคยได้เกินนั้นเลย เป็น emote นะท่าเต้น ใส่เลยแล้วกัน ไม่มีก็ใส่ไป จริงๆสเปรย์เนี่ย ก็เท่านั้นแหละก็คงไม่ได้อะไรมากมาย ก็ใช้สวยๆ เมื่อกี้ได้เงินนะเป็น epic อ่ะ กล่องสุดท้ายครับ เป็น rare หนึ่งคงไม่ได้อะไรดีๆหรอก ได้เพิ่มเป็น rare 2อันครับ ซ้ำนะครับ
You want something done right? You gotta do it yourself.
เสียง ของทหาร69นะครับ แล้วก็ได้เงิน เงินกูได้หลายกองแล้วเนี่ย 50 player icon ของเดว่านะครับ ใส่เลยแล้วกัน นี่เปลี่ยนละ แล้วก็เป็นสเปรย์ของฟาราใส่เลยครับ ฟาราไม่มีอะไรสวยๆ อันนี้เสียงซ้ำนะครับ ก็คงไม่มีอะไรแล้วแหละ เดี๋ยวขอดูอะไรนิดๆหน่อยๆนะครับ มันไม่รู้มันได้ของอะไรเพิ่มอะไรยังไงหรือเปล่างง แพทใหม่แล้วมันปลดอะไรอะไรยังไง หรือว่าถ้าเวลถึงแล้วมันจะปลดของให้อะไรอย่างงี้ป่าวะ achievement ตรงนี้มา ผมคิดว่าน่าเนี่ยน่าจะตรงนี้แน่เลย เนี่ย นี่แน่เลย ก็คือ ปลดอะไรได้เนี่ยไง เวลเพย์สเปย์เนี่ย ได้เหรียญ 50 เหรียญแล้วป่ะ ประมาณนั้นแหละ ได้ การ์ด Quick Play อะไรวะ คือผมไม่ได้เล่นด้วยไง ผมไม่รู้ว่ามันมีอะไรใหม่ๆ post game มันคืออะไรวะ นี่ไงผมว่าละ คือมันมีนะครับ มีโหมด Weekly Bowl นะครับ บอลหรือ Bowl ผมจะเรียก Bowl แล้วกันนะครับ ก็เป็นเหมือน Hearthstone อ่ะ ก็จะเป็นภารกิจประจำสัปดาห์ ก็จะเปลี่ยนเป็นโหมดประจำสัปดาห์นะครับ อย่างโหมดนี้ก็ไม่รู้ทำอะไรนะ เดี๋ยวถ้าว่างก็จะมาอัด แต่ถ้าไม่ได้เห็นก็แสดงว่าไม่ว่างนะครับ ก็คือน่าจะเป็นเกนจิกับฮันโซสู้กันหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่แน่ใจนะ ผมไม่ได้เล่น ยังไม่ได้เล่นเลยเนี่ย วันเนี้ยเพิ่งทำโปรเจกต์เล่ม2เสร็จนะครับ กำลังจะว่างเล่นนะครับ แต่พอดีมาเปิดกล่องก่อนนะครับ ก็เดี๋ยวไว้ว่ากันอีกทีนะครับ ก็คิดว่าของที่มาเกินมาที่ผมงงๆก็คงจะเป็นปลดจาก achievement พวกนี้แหละนะ ก็คิดว่าน่าจะได้ประมาณนี้แหละ แล้ว20อะไรนี่มันคืออะไรวะ มีแต่ละสายด้วยใช่ไหม โอ้ย เยอะเยอะเยอะ อ่ะ เล่นๆไปเถอะ เดี๋ยวแม่งก็ปลดหมดเองแหละ ก็หน้าตา interface ก็จะต่างไปนิดนึงนะ ยังไงเดี๋ยวผมต้องขอไปลองเล่นก่อนแล้วกันนะครับ วันนี้ก็ นั่นแหละอย่างที่บอกงานเสร็จเล่ม2แต่เล่ม3ยังมีอยู่ แต่ก็ว่างนิดนึงนะครับ ก็อาจจะได้มาเล่นสักวัน2วัน นะ คลิปลงช้าต้องขออภัยด้วยนะครับก็ดูกันขำๆแล้วกันนะอย่าไปคิดมากนะครับ โอเคครับผมไปจริงๆละครับเจอกันใหม่เมื่อว่างจริงๆนะครับไปแล้วครับสวัสดีครับ